อย่าอย่ายืนดิ
อืม
ถ่ายคลิปลงนะ
นะวันนี
ลูก
้ ลุงนะก็บ่นนะ เอฟ ซี
สวัสดีครับ
ลุงบ่นว่าพวกเรานะใส่เสื้อสีเขียวกันทุกคน
ท่านที่รับชมมโน Channel นะฮะ อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ไม่มีใครซื้อให้ลุงเลย
การติด
วันนี้ลุงก็บ่นน้อยใจทุกคน
ฝ้าถนนนะ
นะ
ช่องสุดท้ายแล้วนะ
ดู นี่ค่ะทางนี้ก็เขียวนะคะ
ข้างในสาม
คนถ่ายก็เขียวนะ เพื่อนๆก็เขียวกันหมดทุกตัวทุกคน
ทุกตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่ทุกคนค่ะ นะ ลุงช่างก็บอกมีใครจะสั่งให้ลุงช่างบ้างนะพี่นะ ใส่แต่เสื้อเดิมๆนะ
แต่แบบนี้ใช่ไหม
ตลับเม็ด
อะไรย่า ยังไม่ได้กินของลุง
เขียวเหนียวซับนะเขียวเหนียวซับ
มะม่วง ลุงก็เผ็ด มะม่วงเมื่อวาน
อ้าวเลิกที่เดิ
อ้าวเลิกงานบอก
เที่ยงแล้วบ่เนี่ย
เสือตีละครั้งพักเที่ยงแล้ว อ่ะ อ่ะตรงนั้นเลยย่าตรงนั้นแหละ
มีการติดฝ้า ไม้แล้ว
เห็นไหมน่ะ
ด้านใน
ไหน
ของค่อยน่ะเห็นไหมอินทิรา
อยู่ตู้เย็น
ไหน
เอามาตั้งเรียงกัน
นี่ตั้งตรงนี้
ก็ตั้งไว้ก่อน
นี่ จะปิดพัดลมหมดไหมหรือว่าไง
เดี๋ยวก็ลงก่อนบอก
เออ อ่ะตอนนี้ก็กลองยาช่วยก็เลื่อนลงเลื่อนลงนะ
เอามาจากกันหนูไหม
ตรงนี้เลยเออมุมมุมนั้นสวยมุมปุ๊ยืนอ่ะ
จะทำอะไรกัน
โอ้
วันนี้เราจะมีข่าวมาแจ้งให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทราบนะคะ
แถลงข่าว
แถลงข่าวช่วงสงกรานต์ ใครจะอยู่ใครจะไปฮะ
บังไหมนะบัง
ใครจะกลับบ้าน
ใคร
หมวกบัง
ใครจะไป
จะอยู่ใครจะไปใครจะกลับบ้านใครจะไปเล่นสงกรานต์
ไปเสือตาย
ก็มาแถลงข่าวเป็นทางการ บ้างอ่ะ
พูดยังกับเขาอยากรู้เนาะ
จ้ะ
เอาเอาเอาทำไมมันไม่อยู่นิ่ง
ต้องไป
มันทำไมมันไม่อยู่นิ่งเนี่ยฮะ
ใส่แป้งข้างหน้าดีกว่า
ทำไมมันไม่อยู่นิ่ง
มันเป็นเก้าอี้หมุน ค่ะเก้าอี้โยกวันนี้เรามาในธีมสีเขียวนะคะเขียวเหนียวซับเป็นเสื้อองค์พ่อปู่ใช่ไหมคะดาด้า
อันนี้ก็ที่เสริมสวยนะคะ ฮะ โอ้
เดี๋ยว
อะไร
อืม
ลุงกำลังตัดอยู่
ยังไม่เตรียมเลย พูดอะไรด้วย
สงกรานต์ ใครจะบ้างก็ไปอยู่ตรงนี้
ใครจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันบ้าง
ไปเที่ยวสงกรานต์ เอา stop stop นะ stop นะ ยังไม่เข้ามา
ของตัวไหนอะของไหนอะ
ยังไม่เห็นติดสักเครื่องเลย
จ้า
เราไม่ได้ถ่ายตัวใหญ่เราถ่ายเครื่องตัวน้อย
ได้อยู่ของย่าน่ะ
อ่าไม่ต้อง stop ตรงนั้น
อ้าวเสร็จแล้วไปตัดเสร็จแล้ว
อ่าไปมา
มาแม่
ไป ไปนั่ง
นะพูดนั่งไหนอ่ะ
เก้าอี้ปุ๊สูงโอ้ยนี่แหละเออยืนก็ได้เออนั่งก็ได้
นี่ไงเรียงเรียงกันก็ได้ นี่ไง แล้วก็อี้มาเรียงเรียงกันเลย
โอ้ อ่ะจินติราโอ้ไม่ใช่คุณพง
นั่งข้างยาชิ
นั่งข้างย่า
สุดา
จะยืนเออ
ชิ
คุณพงสุดาไม่ถอดหมวก
ว่า
ถอดทำไม
อ่ะมันจะได้โอ้มันจะได้มัน
หมวก
เออเห็นหน้าเออเห็นหน้า
อุ้ยป้ายหมวกใหม่นั่นนะป้ายยังไม่ได้แกะเลย
โอ้โหหมวกใหม่
ของลูกสาวเอามาถึง
หมวกใหม่ป้ายแดง
จ้ะ อ้าวหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีค่
ค่ะ
่ะ
ะ
สนทนาปัญหาบ้านเมือง
แอนแฟมิลี่ค่ะ
แม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
ย่าซี่กกอกค่ะ
ปุ๊แม่น้องหมิวอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งค่ะ
ป่าท้ายบ้าน Channel
โกอีวิไทเกิด YouTube Channel
ว้า
ค่ะ
ว
วันนี้เรา มีอะไรจะบอกเอฟ
มาแจ้ง
ซี
ยังไม่รู้เลยเนี่ยให้มายืนทำอะไรเนี่ย
เออ
เรื่องเราจะไปสงกรานต์ว่ามาใครไปใครอยู่อะไรอย่างงี้ก็เราจะไปเล่นไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างงี้อ่ะ
อ๋อ อ่ะ
อ่ะเริ่มจากไหน
ใคร ใครจะไม่อยู่ในพื้นที่ยกมือขึ้นช่วงสงกรานต์ อ้าวสองคนเหรอ
กึ่งหนึ่ง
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 กึ่งหนึ่งลังเล
พี่เสือก็
อ่า
พี่เสือก็ เดินทางกลับสุรินทร์นะฮะ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนะฮะหนึ่งอาทิตย์นะครับผมนะครับ เป็นวันรวมญาติเป็นวันรวมญาตินะฮะ
แม่ดา
ทุกปีนะฮะก็จะมีนะญาติพี่น้องลูกหลานนะฮะจากกรุงเทพเลยจากนะจังหวัดอื่นๆที่นะไปทำงานทำการหรือว่ามีครอบครัวนะที่แยกย้ายกันไปก็มารวมญาติกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปประเพณีแบบเขมรมาให้ดูด้วยเนาะนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ค่ะ
โอ
อืม
แบบ
เปลี่ยน้ใจว่าวะ
ป้าดาค่ะ
ป้าดาก็เดินทางกลับพร้อมกับเสือกกตูมนะคะแต่ว่า
เป็นไงจะไปด้วยเหรอ
ไปดูประเพณีเขา
ไม่รู้ว่าไป ก็คงไม่นานนะไปอยู่กับลูกหลาน
ระวังนะไปเขมรนะ
สักวันสองวันก็มาแล้วค่ะ
สุรินทร์นะระวังนะ
เออ
รวมญาติ
ป้าดาไปถ้ายอดวิวไม่ขึ้นป้าดาก็จะรีบกลับมาครับ
อ๋อถูกต้องค่ะ
มี
อ่ะ
มีเสียง
อ่ะ ยาชิ
ย่าชีไม่ได้ไปค่ะอยู่ที่นา
ยาชีไปไม่ได้เพราะห่วงยอดวิว
อ่า อ่ะ ก็
ป้าป้าที่บ้านก็อยู่พื้นที่ค่ะยึดพื้นที่
ค่ะก็แอน
เรายึดเรายึด
ยึดไปแล้ว
แอนแฟมิลี่ก็ไม่ได้ไปนะคะก็ได้ข่าวว่าป้าก็จะพาเราเล่นน้ำแถวแถววังปู่หรือไม่อาจก็จะลุงก็อาจจะพาขับรถไป
ค่ะ ชวนชวน ชวนเอฟ ซี มาเที่ยววังปู่เด้อ
เล่นแถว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 นี้แหละนะคะบ้านม่วงบึงกาฬวานอนหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ
เราจะไปแห่ แห่
แห่อะไรคะ
แห่อยู่บ้านกับพี่น้องบ้านจำปาดง
โอ้
แห่
เราจะไปเต้นรถแห่บ่
แห่พระ
ได้แล้ว
เราจะไปรถแห่
ยักษ์เขียว
สงกรานต์ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวที่บ้านจำปาดงเราจะไปแห่หลวง
วันที่สิบสี่นะ
แห่หลวงปู่หลวงปู่คำฟอง
โอ
เออ
แล้วลุ
้
เขาบอกว่า
งจะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหน
อ่ะก็ไปกับพวกเขาพวกเรานี่แหละ
ลุงช่างนำทีมไง
ลุง
เอ
อ๋
ช่างนำทีม
อ
อ
ไม่ได้ไปไหนทำงาน
ไม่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 ลุงบอกไม่ได้ไปไหน
ทำงาน
อาปุ๊อาปุ๊ อาปุ๊
ปุ๊จะไปเที่ยวไหนปุ๊กึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งจะไปสุรินทร์ครึ่งหนึ่งจะอยู่
อยู่จำปาดงกึ่งหนึ่งอยู่วังปู่กึ่ง
ปุ๊ กึ่งหนึ่งอะปุ๊
ก็ทำงานอยู่นี่พวกเจ้าไม่เห็นเราค่อยทำงานพวกเจ้าทำคลิปก็จะทำงานเลย
หนึ่ง
ก็พักสักวัน
อ่า
ไปแห่กับเขาไปแห่
วัน
แมน
วันหยุดสงกรานต์กี่วันสามวันเหรอ
เออสามวัน
บริษัทมดโอโฮมทรัพย์จำกัดเขาหยุดวันที่สิบสองถึงสิบหกนะฮะ
น่า
เอ๊ะเอ๊ะ
ลุงก็หยุดเอ
เราไม่ใช่พนักงานบริษัทเราจะเฮทำไมเนี่ย
อ้าวเราก็เฮยูทูบไง
YouTube ก็คือ YouTube ไม่เกี่ยวกับงานบริษัท
ไม่เผื่อ เอฟซีท่านใดแบบต้องการจะนะติดต่อนะสั่งซื้อสินค้าแล้ว
เออ ใช่
เดี๋ยวได้ทำไอซ์ก่อนทำไอซ์ก่อน
อาจจะ อาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะ
ทำไอซ์ไอซ์ไอซ์
อะไรอะไรนั่น
อ๋อ
เอฟ
โอ้
ไรไอไรไอคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เฟกดิ เอฟเฟกดิ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
มันไม่ได้แล้วมันฝุ่นเข้าจมูกคุณ ระหว่างที่ระหว่างที่นั่งคุยก็โดนลุงแกล้งนะ
เอ้า แล้วปิดปิดพัดลมทำไมอ่ะ
เอา
ไม่เดี๋ยวมันเข้ามันเสียงมันแถลงข่าว
แถลงข่าว
โอ้
อ่ะปุ๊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 อ่ะ
แถลงข่าว
กูก็
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะไปเที่ยวไหน
กูก็ไปจากบางปู่ไม่ได้
อืม อืม
อืม
เพราะยอดวิวยังไม่ขึ้น
อ๋อ
อืม
ก็อยู่กับ
เดี๋ยวลูกบอกแล้วเมื่อคืนนี้
อืม
อยู่กับย่าอาชีนี่แหละ
อ่า
แต
ลูกหมิวบอกว่ายัง่ไงลูกหมิ
แต
แต
วอ่ะ
่
่
โอ้โหแต่แต่
แต่
อยากไปกับ
แต่ว่าจะจะพาครอบครัวพาแฟนไปหาส่งน้ำพระเลาะๆเลาะๆแถวนี้อยู่สักวัน
โอ
อ๋อไปส่งน้ำพระ
้
ไป
ตามประเพณ
เลาะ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 เนาะ
ี
ที่ที่
อ๋อพาพาไอ้ไผ่ไปสมัครไอ้ตำแหน่งวิยาวัจกร
เราก็เป็นแต่ใดแต่ไรน่ะ
อืม
อ้าวเหรอ
เราก็เป็นอยู่เรื่อยของเราแหละ
อ่า ยิ้วนะคะ
เราก็จะส่งน้ำพระที่ลานหลวงปู่นี่แหละ
อ่า
อืม
อ่ะก็สรุปแล้วก็อยู่กันสี่คนเนาะ
อืม
อ่าสองสองสองคนก็ ไปครอบครัว
ครับ
เพราะว่าเขาเรียกว่าสงกรานต์รวมญาติเนาะ
การ
อืมญาชีก็ ยังไม่ได้ไปไหนเนาะนะคะญาชีไม่ได้ไปไหนนะ เอฟ ซี
ยาชีมีงานลำแกไม่ไปไหนหรอก
อ่ะ
จะไปอะไรนะ
ก็ถือโอกาสนี้นะ
<laughs> หยอกหยอกอีกแล้ว
ถือโอกาสนี้นะ
เออเออ
อวยพรนะฮะเนื่องในวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์เนาะนะฮะ
จ้า อ่า ค่ะ
ขอให้แม่ เอฟ ซีดี
อ่ะย่าพูดภาษาภูไทยสิอวยพรแบบภูไทยเนี่ย
เออเดี๋ยวเราจะเป็นภาษาสุรินทร์
โอ้พรแม่ปูไทยบ่ เนาะ
อืม
ค่ะก็วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยเนาะ กับมื้อนี้ย่าก็ขออวยพรเธอพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก จงอยู่ดีมีแห้งนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลกองทองไหล
น้ำตาไหลน้ำน้ำตาไหลน้ำ น้ำตาไหล
ลุงก็แกล้ง
ปรารถนาสิ่งเลิกก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมา
สาธุ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ขอให้ลุง
โอ้ยลุง
ขอให้ลุงให้ป้า
สาธุ
สุขภาพแข็งแรง
สาธุสุเจ้าบ่แข็งแรงบ่
ขอให้สวที่นาสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน
มีงานลำเยอะๆเปล่าได้ไหม
เออ
มีงานลำเยอะ
เออย่า
ขอให้มีขอให้มีงานลำเยอะ
ยังไง
สาธุ
ยาชีจะได้ไม่ไปไหน
ๆขอให้ยอด ขอให้ยอด ขอให้ยอด ซื้อเสื้อสั่งเสื้อเข้ามาเยอะ
อ้าวมีผลพลอยได้อีกบาทเนี่ยซ้ำสวย
ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์บริ
สั่งผลิตภัณฑ์เยอะ
สั่งผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับเข้ามาเยอะ
เบอร์โทรเบอร์โทร
ๆเบอร์โทรเบอร์โทร
ๆเบอร์โทรจำไม่ได้
อ้ายบ่มีหมายเลขนี้ไม่มีครับ
ศูนย์ เก้าสอง
เจ็ดเก้าสี่
บริษัทผมไม่มีครับหมายเลขนี้จำไม่ได้
เจ็ดห้าสองหก
สงกรานต์นี้ฝากครีมกันแดดด้วยนะคะ เล่นสงกรานต์ก็อย่าลืมนะคะ กันแดดของทีพีเด้อ
อืม
อ่ะต่อไปก็จะเป็นคำอวยพรของภาษาสุรินทร์
อาสุรินทร์มา
เสือเสือ
สุรินทร์มา
สุรินทร์มา
น้องเนยและเป็นสาวสุรินทร์เป็นคนเล็กที่ถิ่นเมียงช่างใหญ่
เอ้ยเอ้ยอ่ะเอาอวยพรก่อนแม่ภาษาสุรินทร์
เอฟซีทั่วโลกสุขภาพ เจียละออเดอร์เพลาปลอดภัยเมียนประเมียนเมียเจริญเจริญ
อีกรอบเหมือนเดิมนะ
จบคลิปเพียง
ภาษาแล้วพอแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ถึงยังสวัสดีค่ะ
อ่ะยังไม่ถึง
เอ้า
อีกสามสิบวินาที
โอ้โหนะคะก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะนะคะ วันสงกรานต์นะคะ ทุกคนเดินทางปลอดภัยไม่ประมาทในชีวิตนะคะ
แล้วก็สำคัญเลยนะ
เหนื่อยก็พัก
ดื่มอย่ามา
ใจเย็น
ดื่มอย่าขับรถนะคะ
อ่ะขับได้ขับได้ถ้าขับเดี๋ยวมันไปไม่ถึง
เมาไม่
เมาไม่ขับ
เมาไม่ขับนะคะ
เมื่อยก็พักค่ะ
ถ้าท่านไหนไม่มีที่จะแผนที่จะไปมาวังปู่ของเรานะคะ
ค่ะ
ๆคือ
เมาแล้วให้หลับ
อากาศร้อนอย่าใจร้อน
ใช่ค่ะ
ต้องใจเย็น
มา
เขาเรียกว่าวันอันตราย
เล่น ที่วังปู่นะคะ
กี่วันเจ็ดวันอันตรายนะคะทุกคน
ใจเย็นๆด้วยคอลลาเจน
ปีนี้ขอให้ไม่มีใครเลยนะให้เป็นศูนย์เนาะ
ครับผม
นะคะ โอเคค่ะ พวกเราก็เอ่อเป็น YouTube อยู่ที่บางปูเนาะนะคะ
อย่าลืมตามไปดูคลิปที่
เอ่อตามไปดูคลิปพวกเราด้วยนะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
อย่าลืมจะตามไปดูที่สุรินทร์
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไอ้ปูยังไม่ได้พูดเลย
ปุ๊น้องน้องสุดท้องเขาไม่ค่อยพูด